หิวข้าวแท้วะ หาหยังกินดีวะ กินอ้อยซะบ่ โอ้ ป๊าด บักพร้าว บักอย่างดกเลย
เฮ้ย นี่แกลักมะพร้าวเหรอ โอ้โห แกลักมะพร้าวใช่ไหม โอ้ย โอ้ย หายไปไหนละ ลักมะพร้าวอีกแล้ว มันหายไปไหนแล้ว
A few moments later.
โอ้โห ดู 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 ดูมันทำ ดู มะพร้าวไม่พอ มันเอากล้วยอีก
เจ้าอย่าเข้ามาใกล้
ฮะ เอา เอา ดู มันทำอะไรของมัน ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้เห็นแวบๆ มาลักมะพร้าวใช่ไหม
ไม่ใช่ ผ่านมาเฉย
ๆ ผ่านมาเฉยๆ แล้วมันมากระแทกอะไรต้นกล้วย ฮะ นี่แกเป็นใครวะ ฮะ
ก็อยู่แถวๆ นี้แหละ
แอบลักมะพร้าวอีกแล้ว ต้องโดนทำโทษ
บ่ได้ลัก บ่ได้ลัก
มันต้องโดนทำโทษ นี่เลย มา หันเข้าไปเลยในต้นกล้วย มา แกต้องโดนทำโทษ นะ